สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปที่ 43 ทางรอดสุดท้ายสำหรับข้าราชการและลูกจ้างทุกคน ข้าราชการและลูกจ้างทุกคน เป็นบุคคลที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการพัฒนาประเทศอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญ ยิ่งในช่วงโควิดด้วย ส่งผลกระทบถึงข้าราชการที่จะต้องทำงานที่บ้าน และภาระค่าใช้จ่ายก็ติดตามตัวไปด้วย ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ค่าบัตรเครดิต และอื่นๆอีกมากมาย ยิ่งบางครอบครัว มีลูกก็ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นไปอีก ทั้งค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล ทั้งตัวเองและลูก ด้วยเหตุนี้ หากเรายังไม่ทำให้คุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นโดยเร็ว กลุ่มคนที่อาชีพเดียวกันกับเรา ก็จะประสบปัญหาเช่นเดียวกันกับเรา กลุ่มข้าราชการเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากในประเทศไทยอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะประสบปัญหาเช่นเดียวกันคือขาดรายได้ ไม่มีรายได้เสริม ค่าใช้จ่ายมากกว่ารายรับ แต่ในช่วงปัจจุบันสิ่งที่จำเป็นในชีวิต นอกจากเรื่องค่ารักษาพยาบาลและอาหาร อีกหนึ่งปัจจัยที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ เรื่องเงิน เป็นสิ่งจำเป็นอันดับหนึ่ง เหมือนกับปัญหาของข้าราชการณปัจจุบันนี้ เงินและรายได้ ถือเป็นสิ่งสำคัญพอๆกับลมหายใจกันเลยทีเดียว ถ้าขาดเงิน ขาดรายได้ ก็เหมือนกับพวกเขาต้องอดตายอย่างแน่นอน ถ้าขาดเงิน ขาดรายได้ ก็เหมือนกับพวกเขาต้องอดตาย เพราะลูกหลานไม่มีกิน ไม่มีใช้ กลายเป็นปัญหาของสังคมอีก จะดีกว่าไหม ถ้ามีวิธีช่วยให้ข้าราชการและลูกจ้างทุกคน รอดจากวิกฤตนี้ด้วยการช่วยให้เราและเพื่อนๆจำนวนมากของเรามีรายได้ ขอเพียงแค่ 4 คนก็มีรายได้ทุกวัน ต่อไปนี้คุณจะไม่ต้องรอคอยการเยียวยาจากใครๆ ที่เป็นความหวังลมๆแล้งๆอีกต่อไป ไม่ต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงแบบไร้ค่า ถ้าคุณรอด ช่วยเพื่อน 4 คนให้รอดเหมือนกับคุณ ง่ายๆ ขอแค่คุณร่วมมือช่วยกันคนละไม่เกินหลักร้อย แต่มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นหลักพันต่อวัน สูงสุดวันละ 2,500 บาท ถ้าคุณขยันพอ ถ้าคุณคิดจะหลุดพ้นจากภาระหนี้ที่คุณแบกไว้ และไม่อยากเป็นภาระลูกหลานอีกต่อไป อย่ายอมแพ้ในโชคชะตา ลุกขึ้นมาปฏิวัติวงการข้าราชการและลูกจ้างทุกคน เพิ่มรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว Happ จะเป็นตัวช่วยให้คุณสร้างรายได้ที่บ้านได้ทุกวัน ข้าราชการและลูกจ้างทุกคน สามารถศึกษาข้อมูลด้วยตัวคุณเองผ่านทางเว็บไซต์ www.happ64.com หากไม่สะดวกในการพิมพ์ ก็สามารถสแกนที่ QR Code ที่กรอบสีเขียวนี้ได้เลย ยิ่งไปกว่านั้น Happ ยังแถมเพิ่มวิธีและข้อมูลรายละเอียดการเข้าสู่ระบบให้กับท่านไว้ ที่กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนี้เพื่อให้ท่านศึกษาเพิ่มเติม ในการสร้างรายได้ให้เร็วที่สุดอย่ารอช้า ไม่ทำวันนี้ก็ไม่มีรายได้เช่นกัน ช่วยกันแชร์ข้อมูลดีๆแบบนี้ และบอกต่อเพื่อนๆ คุณก็จะมีรายได้ทันที อย่าลืม Happ จะคอยช่วยทุกคนที่ต้องการสร้างรายได้ที่บ้านได้ทุกวัน ขอขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งในการสละเวลาอันมีค่าเพื่อรับชมข้อมูลการสร้างรายได้ด้วยตนเอง สวัสดีครับ